สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ พบกับผม Thomas Taw อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม The Joy of Creation Reborn นะ จากครั้งที่แล้วเราก็ผ่านเฟดดี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะ คงไม่ต้องเล่นซ้ำ <laughs> น่ากลัว อ่ะโอเคครับผมว่าเรามาต่อที่น้องโบนนี่กระต่ายน้อยเนี่ยนะ แข็งใจกดอึดอึดโอเค Basement Ignite บอนนี่กลับมาชั้นใต้ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโบนนี่ โอ้ทำใจครับ โอเค collect five object หา5อย่างนะครับ ใน1นาที วิ่งครับวิ่ง เกมนี้เวลาน้อยครับเหลือ50วิแล้วว่ะ อุ้ยนึกว่าของ โอเคครับ หาของแป๊บ ร้องอะไรวะ นี่เจอแล้ว1อันครับ ready for Freddy ที่เราเจอนี่ไม่ใช่วะ ทำไมมา ready for Freddy เฮ้ย2 30วิ30วิเหลือ3ชิ้น3ชิ้น เสียง ผมได้ยิน3 3แล้ววะเฮ้ย โคตรฟลุก เฮ้ย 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 อยู่ใกล้จัง เฮ้ย มึงถ่วงเวลากูปะเนี่ย ทางไหนวะ เอ้า objective fail เฉย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เราใช้เวลานี้ในการหาของก่อน โอเค ของใจเย็น ใจเย็น ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน มาที่เดิมมาวะเนี่ย เออว่ะ มาที่เดิมจริงด้วย โอเค ลองวิ่งรอบๆก่อนครับ เผื่อเราจะเจอของดี เฮ้ย นี่มันทางที่เราชอบเดินผ่านนี่หว่า แป๊บนึง เฮ้ย ข้างหลังวะ ข้างหลังวะ เฮ้ย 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 ไม่เอา วิ่ง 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 ไม่เอาครับ ไม่เอา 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 บนนี่ โอเคครับ รีบทำเวลาดีกว่า ถ้าไม่ทำเวลาก็จะแพ้เหมือนตาที่แล้วนะ คือผมจำทางไม่ได้ว่ะ เป็นเหมือนเขาวงกตอะโอเค ข้างหน้า ข้างหน้า แสงแสงแวบๆ เอ้ย หนึ่งอันแล้วครับ หนึ่งอัน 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 ตรงนี้มีไหม ไม่มี เอ้ย เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา อ้อม อ้อม อ้อมแป๊บ อ้อมแป๊บ ใครจะไปบวกล่ะ ไผสิไปบวกแล้ว เฮ้ยอย่าหยุดเดินดิ เวลายิ่งน้อยๆอยู่นั่นเนี่ย เฮ้ยห้องนี้อาจจะมีว่ะ ห้องนี้อาจจะมีจริงด้วย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่บวกไม่บวกไม่ไฟไม่ไฟ Don't try to fight 10 วิ10 วิ เล่นตั้งนานเหลืออยู่10 วิ โอเคผมพยายามจำทางอยู่นะครับ พยายามเราวนมาที่เดิมปะวะ อ๋อ my god objective fail แป๊บนึงครับผมลองเดิน สำรวจ คือผมชอบหลงด่านเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ตรงนี้ไปยังวะ นี่ไงนี่ไง ซอยนี้ซอยนี้ ชืบ นี่อันที่4ป่ะวะ อันที่5คืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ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  เฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด มันไล่อยู่มันไล่อยู่ มันตามมาติดติด แป๊บแป๊บ นี่ซอยนี้เลยยังไม่ได้เข้า โอ้ยซอยนี้ปะวะไปทางตันเนี้ย เห็นแสงแดงๆนี่ต้องวิ่งเลยครับเนี่ย นี่ไงบ้านนี้ไม่ไปเลย ทางไหนดีทางนี้ ทางนี้ ทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกัน โอเคเหมือนมาที่เดิมเลยวะ เอ้ยแล้วของอยู่ไหนอะ ตรงไป ตรงไปผมได้ยินเสียงด้านซ้ายครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอหาของแป๊บนึงขอของแป๊บนึงขอหาของแป๊บนึง เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเฮ้ยตันว่ะปิดไฟ สัส เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา เอาหัวโขกเราเฉยเลย ครับ สติสติต้องมาเอ้ยวิ่งติดเสียเวลาไป4 วิ มีค่ามากนะครับ4 วิเนี่ยแป๊บนึงนึงหาก่อนหาก่อน โอ้ย5 วิ เอ้ยไม่ใช่5 อย่าง อย่างละ10 วิ ใครจะไปทันวะโอเคหนึ่ง รีบเร่งรีบเร่งรีบเร่งรีบตรงนี้มีเปล่า ไม่มี ตรงนี้มีว่ะ2ออกมานี่ออกมานี่3เฮ้ย โอ้โห สุดยอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 หาของมาหนึ่งหาของมาหนึ่ง4โอ้ย จะผ่านเร็ว ไปไปไปอีกรอบอีกรอบผมว่ามีวินแล้ว วินมอไซค์ คนเดียวก็เล่นได้นะ ใจต้องสู้ครับใจต้องมา ต้องมีพลังกายและพลังใจครับ ดูจากแสงไม่มีของ แต่ตรงนี้มีว่าแป๊บนึงเก็บ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น 2 3โอ้โห โคตรควิกลี่ โคตรเร่งรีบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดิไม่เอาดิเอ้ย อย่าดักอย่าดักดิอย่าดักดิ อย่าดักดิอุ้ยกูตันปิดไฟ ไม่เอา บทของตาแรกนะ เพื่อชัยชนะเพื่อความวินเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมาเกิดตรงนี้วะ โอ้ยหลงวะ หลงเฮ้ยหลงวะ เราออกมาทางไหนวะเนี่ย อ๋อจำได้ละ โอเคโอเคได้หนึ่งอย่างเฉย ตรงนี้ไม่มีของนะ ตรงนี้มีปะวะ ยังดูไม่ได้ เฮ้ยมันขำวะ ขำแล้ววะ เฮ้ย ทางไหนอะ ไหนวะมันนึง โอ้ยเวลา20 กว่าวิใครจะไปทันวะ เฮ้ยอย่าวิ่งติดอย่าวิ่งติดไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเด้ไม่เอาเด้ไม่เอาเด้เฮ้ยอย่า ขอร้องเลย ไม่เอานะ6 วิ 5 4 3 2 1โอ้โหจะครบอยู่แล้วเนี่ย มา ยอมมอบได้ด้วยดี เฮ้ยห้องตันห้องตัน ห้องตัน เร็วเร็วเร็ว คือด้านซ้ายนี่มันมีของแน่ๆป่ะวะ แต่ด้านขวานี่มีแน่นอน อย่างน้อยต้อง1 ถึง 2 อย่าง ผมก็คงต้องไปด้านขวาก่อนแหละ นะ ลองส่องดูดิ อาจจะมี maybe call me maybe แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่มีว่ะ แต่ถ้าตรงนี้มีอะหวานแมวหวานหมู ไม่มีชิบหายเอ้ย งั้นตรงนี้ก็ต้องมีแล้วสักที่เฮ้ยไฟแดงๆ ไฟแดงๆอะไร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 แดงๆ เดี๋ยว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 อุ้ยมองไม่เห็นทางเลย โอเคได้2อย่างแล้วโอ้โห20 วิกับ3อย่าง แป๊บ ผมหลงทางแล้ว เฮ้ยมาห้องเดิมอีกแล้ว อะไรวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาท่านนู้น ไม่ทันแน่เลยวะ ทำไงดีวะ เนี่ยของก็ไม่อยู่เนี่ย อ๋อ objective fail เดี๋ยวผมลองหาอีกรอบนึง คือห้องแม่งวกวน เนี่ยลุกลี้ลุกลนมากตอนนี้ โอ้ยมึนมึน มึนจริง เดี๋ยวนะ ไหนวะไหนวะ ห้องนี้ปะห้องนี้ปะห้องตันปะวะเนี่ย ห้องคุณตันแม่งหลอกกูอีกอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอา หลบได้หลบได้อุ้ยติดติด อุ้ยอุ้ยอุ้ยขวาขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีกรอบนึงไปห้องตันห้องตันไม่เอาห้องนี้ห้องตัน เฮ้ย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 ทางตรงมึงสู้ไม่ได้ ทางตรงโอ้โหของมาแล้วนะของมาแล้ว โอ้ย ไปไปไปต่อต่อต่อ คือต้องไปให้ถูกและให้เร็วที่สุดนะครับ เฮ้ย เกือบตันแล้ว เกือบตันโออิชินั่นไงข้างหน้าหนึ่งอันที่เดิมเลย ตรงนี้ถ้ามีรูปนี่หวานหวานมาก เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปยังไปยัง เหมือนมีข้างหน้าเหมือนไม่มีว่ะ ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีอ้อมไม่มีอ้อม อ๋อ ไม่มีก็ต้องอ้อมสิครับ เอ้ย2 20 วิพอทันอยู่นะ เอ้ยนี่ที่เดิมมาวะ ถ้าออกมาจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเข้าซอยแป๊บ เข้าซอยเข้าซอย เข้าซอย3 3เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ เข้าซอยแล้วแล้วไงวะเอ้ยแล้วข้างหน้าก็มี มันมากูอยู่ไหนเนี่ยกูตัน กูตัน โอเคเอาใหม่ ใจต้องมาก่อนใจต้องมาก่อน จำไว้จำไว้แล้วนี่เราอยู่เหลี่ยมแรกเหลี่ยมแรก พอวิ่งมาเจอนี้เหลี่ยมสองเออเหลี่ยมสอง เหลี่ยมสองเราจะวนเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เออเริ่มคุ้นตาว่ะ โอเคข้างในมีป่ะรูป ไม่มี ตรงนี้ต้องมีแล้วไม่มีว่ะ ห้องนี้มี สอง ขอร้องอ่ะอย่าไล่กูได้ไหมแค่หาจะหาไม่เจออยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ข้างไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามสาม สามแล้วสามแล้วสามแล้ว กลับไปยังจุดเกิดก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดดิอย่าติด โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับ แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยผลจริงวะเนี่ย ผลไม่จริงนี่หว่าเดี๋ยว ทางตรงไม่เอาทางตรงไม่เอาทางตรงไม่สู้ทางตรงไม่สู้ กูห้ามตันอีกแล้ว ลองไปซ้ายดิ ซ้ายมันต้องมีของอะไรสักอย่างแน่นะ เนี่ย เอ้านี่มันซอยตันปะวะ นี่ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะ อ๋อนี่ห้องตัน เฮ้ย เสียเวลาไป30 วิได้แล้วมั้ง เนี่ยแล้วก็กลับมาโค้งเดิมวะ คือไม่รู้ว่าจะไปไหนดิ ฮึบ มาเลยไอ้เฟรดไม่ใช่เฟรด บอนนี่ โอ้ยไม่มีวะ บอนนี่ ทำไมไม่ชื่อบันนี่วะ เพื่อจะน่ารักขึ้น เฮ้ยตอนนี้ของมัน หายไปไหนหมดวะ นี่เนี่ยตรงนี้หายไงวะ เฮ้ย ตกใจเอ้ยนี่ไง ยางรถยนต์ไฟสโตน ขอใช้ไฟสโตนหน่อย เดี๋ยว เด้ เฮ้ย ต้องมอบว่ะ ห้องตันนี่เคยมีของไหมเนี่ย ไปเราหาทางมอบก่อนนิดนึง สวัสดีครับขอมอบหน่อย มาเร็วขอมอบหน่อยอุ้ย อ้าวถ้าปิดไฟจะเป็นไงวะอุ้ย มันมองไม่เห็นครับถ้ามอง โอ้โหแต่เมื่อกี้วิ่งติด ติด ติดติด ติด โอเควิ่งต่อวิ่งต่อเราต้องไปทางเดิมครับ เพื่อไม่ให้หลง มันหลงป่า แต่ถ้าไม่เจอไอ้โบนนี่ก่อนนี่มันผมว่ามันมีคว้าชัยชนะไปแล้วแชมเปี้ยน ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนชิพหรือแชมเปี้ยนลีกทุยนั่นมันบอลนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นบอนนี่บอนนี่ เอ้ยมึงเห็นกูใช่ไหมมึงเห็นกูใช่ไหม ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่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  ห้องตันเหรอกูมาห้องตันทำไมไม่เอา นี่ก็ห้องตันอีกแล้วหลอกลวงผู้ประชาชนผู้บริโภค หลอกลวงแม้กระทั่งคนไม่มีทางสู้ ไอ้โบนนี่เอ้ย โอ้ซอยข้างเลยกูจำได้ กูเห็นแสงอะไรแวบๆเห็นแสงอะไรแวบๆกลับไปที่ห้องเดิมก่อน นี่ห้องเนี้ยเอ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูวิ่งแล้ว ไม่เอา โอ้ โฮลิชิต กูวนเป็นไงล่ะวน อยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นแสงแล้วแวบไม่เอา ถ้าปิดไฟมันจะเห็นปะวะ ไม่เห็นเว้ยเอ้ยเห็นนี่หว่าหลอกกู แต่ที่ใหม่ๆเนี่ย ที่ใหม่ๆพวกยางรถไฟสโตนเนี่ยครับผมจำไม่ได้เนี่ย ทำไมต้องเป็นยางรถยนต์ด้วยวะ ใช่ยาง <laughs> ใช่ยางว่าไม่รู้ นี่โทรศัพท์บ้านโอเค ตรงนี้ไม่มีครับ ไปหาตรงนี้ต่อ ในเมื่อไม่มีเข้าห้องนี้ไม่มีอีกแล้ว ผมว่าตานี้ต้องไปหาไฟสโตน ดูจากทรงผมแล้วเอ้ยเสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้ครับ เราวนกลับครับ ผมเสียเวลากับมันมามากแล้วครับเอ้ยไฟโตน เนี่ยพอมาหาไฟโตนเจอก็หลงทาง3เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา2อันกับ11วิ2อัน2อัน ไปทางนี้ได้วะ4 3 2 Objective failed แกต้องตาย ไม่ต้องบอกก็รู้แล้ว ว่าแถวนี้มันต้องมีของครับ มันต้องมีการปล่อยของกัน ห้องนี้ปะวะเออเนี่ยห้องเนี่ย เดี๋ยวจำทางก่อนแป๊บนึง มาจากซอยไหนวะ มาจากซอยนี้ ซอยนี้ทางด้านซ้ายด้านขวาตันเวลาเลี้ยวมา อันนี้คือซอยที่เราวนไปวนมาตอนเก็บของเออ แทนที่จะนี้ก็เลี้ยวมาตรงมาปุ๊บสุดทาง สุดทางมีทางเลี้ยวขวาเข้าไป เข้าไป ไม่ตันตรงนี้ อ๋อทางเลี้ยวขวาเราจะวิ่ง ผ่านตรงนี้ ซึ่งเป็นตรงนี้ ไปไปเร็ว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 โอ้โหโค้งมาแล้วนะครับวนวน วนจุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์ เฮ้ยกูวิ่งไปหามันไม่เอาไม่เอา กลับทางนะฮะ จะต้องใช้ speed แบบ เร็วสูงครับ ต้องเป็น taser ก่อน taser มี swarp มีย้อนกลับมาจะได้ไม่โดนจับได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง มันใกล้ลำคอมากเลย แป๊บแป๊บแป๊บอุ้ย มีอ๋อวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมมั่วมั่วแล้วอย่างงี้มั่วแล้ว ถ้ามั่วแบบนี้ผมจัดนะฮะ ได้แน่นอนเอ้ยติดอะไรวะ มันมืดอะ ตรงนี้มีของวะไม่มีวะ แต่พอผมพอจำทางนี้ได้อยู่ตรงไปก่อน นี่ซอยนี้ แล้วเลี้ยวขวา ขวาอยู่ไหนวะ เฮ้ย ซอยขวา ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ผิดละ ซอยขวาอยู่ไหนวะ9 8 7 6 5นี่ปะวะเออเนี่ย ที่นี่อะไรฮะมีของแน่นอนเอ้ยกูวิ่งติดอีกแล้ว ใช่ปะวะ หลงอีกแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวลองวิ่งหาทางมาหนึ่งครับ จากการสำรวจทางนะครับ ตรงนี้ถ้าเราวิ่งเลยไป และเลี้ยว จะกลับมาซอยเดิม ซึ่งแต่ถ้าเรา มาทางนี้ เอาตามอีก งง แป๊บนึง โอเค แต่ถ้าเป็นตรงนี้ เอาเรามาที่ไหนวะเนี่ย เหมือนเราออกมาจากซอยนี้ก่อนแป๊บนึง ปึ๊บ ออกมา ตรงนี้คือ อ๋อ นี่ เราต้อง โอ๊ย ต้องวนเข้าตรงนู้น ฟึบ เราเจ็บของตรงนี้ปุ๊บ ออกมานี่ เลี้ยวซ้าย และเลี้ยวขวา เจอหนึ่งอย่าง และมันมาแล้วครับ แป๊บนึงดิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูเลี้ยว นี่ไง ซอยนี้ไง ซอยนี้อาจจะมีของก็เป็นได้ครับ อุ๊ย โอ้ อย่าไล่ดิเว้ย อย่าไล่ดิเว้ย ไม่ทันหรอก ฝีมือระดับโปรนะเนี่ย กลับมาห้องเดิมอีกแล้ว โอเค เรามีซอยตรงนี้ซอยหนึ่งที่ต้องเข้านะครับ เฮ้ย โอ้ย แม่งเฮ้ย โอเค นั้น แต่ต้องใช้เวลา เอ้ย เกิดที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอเค ออกมาตรงนี้ ซอยนี้ก่อนเลย มีแน่นอนครับ อุ๊ย ยังไม่ทันได้หยิบเลย แป๊บนึงดิ ครับ เอาใหม่ได้ เอ้ย เกิดที่นี่แล้ว โอ้โห หวาน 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 บอกเลยว่าหวาน ตรงนี้มี เอ้ย กูเห็น กูเห็น กูเห็นครับ เมื่อกี้ซอยตันมาวะ เดี๋ยววิ่งหาทางก่อน ที่นี่ไหนวะ เฮ้ย งงว่ะ เฮ้ย นี่ห้องนี้ ไม่มี แสดงว่าตรงนู้น หมดเวลาเหลือน้อยแล้ว 32 31 มีการเปลี่ยนที่เกิด เอ้ย ด่านมันเปลี่ยนปะวะ เหมือนด่านมันเปลี่ยนแปลง เฮ้ย 2 ชิ้นว่ะ ใน 20 วิ แป๊บ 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 เอ้ย นี่ซอยนี้ วิ่งมา เลี้ยวตรงสุด ไม่ใช่ละ ด่านมันเปลี่ยนละ 10 วิ เฮ้ย 2 วิ กับชิ้นเดียวเอง โธ่ กูติด กูติด อุ้ย กู ห้องตัน ห้องตัน ไม่เอา หันหลัง โอเค มาอีกสักรอบ ไปเกิดที่เดิมแล้ววะ ที่ที่คุ้นเคย อ๋อตอนนี้ผมจำได้ดีครับถ้าเกิดแบบนี้ กี่ชาติก็หาทางเจอ โอเค ขอให้มีรูป ไม่มีว่ะ ขอให้มีของตรงนี้ มีว่ะ ขอให้มีของตรงไม่มี ขอร้องว่ามึงอย่ามาตอนเนี้ยนะ please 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 don't see just a boy caught up in dream and fantasy ร้องเพลงกลบเกลื่อนความกลัวกลบเกลื่อนความกลัว แต่ว่าติดกูติดแอบ ขอร้องขอร้อง คือเราจะผ่านหลายรอบแล้ว จับทางได้หมดแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง เขาถึงบอกไงครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ต้องลองดูก่อน ข้างหน้าไม่มีใช่ไหมไม่มีครับแสงมืดอย่างนี้แต่มีรูปแทนว่ะ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย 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 เอาซอยนี้ก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยห้องตันหลอกกูอีกแล้ว อ้าวหลงหลง หลงครับ มันหลงแล้วมันหลงแล้วแต่เรายังเอ้ยติด ติด ติด ติดติด เฮ้ยสอง ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยหนึ่งว่ะหนึ่ง อีกนิดเดียว วงล้อเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มา มอบ มอบครับ มาแล้ว กล้าแก่งแล้ว อีกตาหนึ่ง คือไอหาวงล้อเนี่ยหายากสุดละ เป็นสิ่งเดียวที่หาไม่เจอ ขอให้มีของอยู่ใกล้ๆแล้วกระต่ายไปไกลๆเลย อย่ามาใกล้กัน ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร อุ้ยของมาว่ะ ของไม่มาตรงนี้ของไม่มา อ้อมอ้อม อ้อมแป๊บ ซอยตันไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก้มก้มก้ม แล้วไงตาเมื่อกี้มันเกือบแล้วไง เราก็ต้องทำเวลาถ้าไม่วิ่งก็ไม่ได้ แล้วมันก็ดักเรา ไอ้ห่า แม่งโคตรสันดานอูฐนะฮะ ไม่มีแน่นอน รูปใหม่แล้ว ตรงนี้ต้องมี ห้องนี้ต้องมี ไม่มี ไม่เป็นไรครับ ไม่มี ไม่เป็นไร มาตรงนี้ที่ไรเจอทุกที เจอทุกที คุ้นเคยมากตรงเนี้ย อ๋อ มันหลง มันหลง เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งอัน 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 เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาทางนั้น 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 ทางตรง ทางตรง ไม่เอาทางตรง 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 ไม่เอา ไม่เอา อุ้ยอุ้ย โอ้ยเฮ้ยครบจริงๆครบจริง เย้ yes สุดยอดฮะ Quit to menu เลย อ๋อ เอาละครับสำหรับบอนนี่ของวันนี้นะฮะ นี่ กลายเป็นไก่ไปแล้วนะหลังจากที่เราชนะได้นะ มีสัญลักษณ์ติ๊กถูกแล้ว สุดยอดนะครับ ผมบอกแล้วครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นฮะ สุดยอด เย่โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิป The Joy of Creation Reborn รอบที่ 2 ไว้เท่านี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ